ห้า เทคนิคเทรดที่ทุกคนควรขโมยจาก Larry Hite บุรุษที่ชื่อว่าเป็น Father of System Trading สวัสดีครับ พบกับผม The Forex Man อีกเช่นเคยนะ พอดแคสต์ อี พี แรกนะ ผมตั้งใจทำอย่างดีที่สุดเลยนะฮะ เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ใช้น้ำเสียงนะที่แบบกระโชกโคกฮากนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูเร้าใจเหมือนในคลิปสอนหรือว่าเป็นคลิปที่เป็นแบบว่าสอนทำเทคนิคต่างๆเนาะ แต่ก็ความรู้ ก็ยังอัดแน่นเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ฮะมาชวนคุยฮะแล้วก็มาแบ่งปันความรู้นะฮะ เรียกว่า เป็นอีกคนหนึ่งเลยที่เป็นโมเดลในการเทรดของผมเนาะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเทรด Forex เนาะ แต่ว่า คุณ Larry Hite ที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะฮะ เขาเทรดอยู่ในตลาดหุ้นเนาะ โอเคนะผมขอเกริ่นนะฮะในประวัติคร่าวๆเนาะ ก่อนที่จะเข้าเทคนิคที่ผมแกะมาย่อยมาให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ คุณ Larry Hite นะครับเป็นเทรดเดอร์ที่สนใจเนาะในเรื่องของการพัฒนาระบบเทรดต่างๆนะครับ เอ่อแล้วเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปคอมพิวเตอร์เริ่มมีบทบาทเนี่ยเขาก็พัฒนาระบบเทรดของเขาให้มันเป็น computer trading model นะ ซึ่ง มันจะมีเขาอาจจะสนใจมองเห็นว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบทางด้านอารมณ์ ถ้าเกิดเรามีระบบสักระบบหนึ่ง นะฮะในการที่มันดีอยู่แล้ว แล้วเราตัดเรื่องอารมณ์ออกไปได้ โดยให้คอมพิวเตอร์ทำงานแทน น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เขาก็สนใจเรื่องพวกนี้จนมาถึงในปี สองพัน เนาะเขาได้วางมือนะจากบริษัทเก่านะเป็นวางมือจากการเป็นผู้บริหารกองทุนมินนะฮะแล้วก็ออกมาบริหารบริษัทนะ High Capital Management นะฮะที่เน้นไปทางการวิจัย แล้วก็พัฒนาระบบเทรดนะครับ ห้า เทคนิคนะที่ผมอยากจะมาชวนคุยวันนี้นะ เรียกว่าเป็นโมเดลที่เอาไปใช้เทรดได้ทุกตลาดเลยว่าจะเป็นหุ้น Forex คริปโต มันมีแกนกลางอยู่สามารถหยิบตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เทคนิคแรกนะฮะแต้มต่อนั้นค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ เอ่อผมขอเกริ่นนิดนึงแล้วกันนะฮะก่อนที่จะ ไปในบทพูดของคุณ Larry Hite เนาะผมคิดว่าในตลาดเนี่ยฮะ เรามีความเสียเปรียบอยู่หน่อยๆอาจจะไม่หน่อยด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมให้การเทรดทุกครั้งของเราเนี่ยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง อันนี้เพื่อนๆว่าจริงป่ะผมว่าอันเนี้ยข้อนี้เป็นหลักคิดที่จริงที่สุดเลย ถ้าเกิดใครคิดว่าการเทรดมันคือการที่เราจะต้องชนะทุกครั้ง เทรดให้สำเร็จคือจะต้องชนะทุกครั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด ผมว่าอันนั้นนะผิด นะฮะเพราะว่าถ้าเกิด ผมอย่างผมนะถ้าเกิดผมรู้ว่าตรงนั้นจะจะเข้าชนะจริงๆผมก็ไปรอตรงนั้นดีกว่า แล้วก็อัดไปเยอะๆเลยตรงนั้น อัดหลอดไปเยอะๆเลยความจริงมันไม่ใช่ ใช่ไหมความจริงหรือเราเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตรงนั้นเนี่ย เราจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นฮะ การเทรดในจังหวะที่เราได้เปรียบค่อนข้างสำคัญเพิ่มเพิ่มโอกาสให้เราชนะได้หน่อยนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะฮะ คุณ Larry Hite ครับกล่าวไว้ดีมากนะฮะ เอ่อเขากล่าวว่า การเทรดเนี่ยคือการตัดสินใจนะฮะผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะไม่สามารถควบคุมให้ถูกต้องหรือชนะได้ทุกครั้งเออเห็นไหม เขาบอกว่าเฮ้ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเทรดเนี่ย มันไม่สามารถควบคุมได้นะ ดังนั้นนะ การเทรดในในจังหวะที่เรา จังหวะที่เราเนี่ยมีโอกาสได้มากกว่าเสียเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ อันผมสรุปย่อยๆตรงนี้นะ คือเทรดในจังหวะที่มันเข้าทางเราจริงๆเช่นคุณมีแผนแล้ว คุณมีแผนในการเทรดปุ๊บ เฮ้ย แต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ทำตามแผนคุณน่ะจะถูกตลาดชี้นำ ผมยกตัวอย่างนะอาจจะยกตัวอย่าง ในวงการคริปโตกันอย่างเช่นเหรียญครับเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปถูกตลาดชี้นำว่าเฮ้ยมันกำลังจะขึ้นมันจะขึ้น คุณก็ต้องซื้อตามเขาตลอดนี่ไม่ใช่ฮะคุณดูตอนปัจจุบันดิ เป็นยังไงเห็นไหม ดังนั้นฮะบางทีตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่แผนเราแต่เราคิดว่าเราไม่อยากพลาดไง เห็นไหมเราต้องเทรดในจังหวะที่มันเข้าทางเราที่เราวางไว้ตามแผนแล้วทำตามนั้นดีที่สุด หรืออย่างน้อยเราวางแผนไว้แล้วมันไม่มีใครวางแผนให้ให้เราไปเทรดในจุดที่เราไม่ได้เปรียบหรอกฮะตัวเราเองเราก็ต้องอยากได้เปรียบตลาดเราก็ต้องหาจุดที่เราได้เปรียบ แต่ในเมื่อมันยังมาไม่ถึงเราก็ตัดสินใจไม่เทรดมันก็ไม่เป็นไรไม่เข้าทางเราก็ไม่เทรด เห็นไหมนี่แหละนี่คือข้อแรกนะที่อยากจะบอกว่า ความหมายในการเทรดที่มีแต้มต่อสำคัญเป็นยังไงนะครับ อ่ะอีกข้อนึงเป็นข้อย่อยข้อสองเนาะ จุดตรงนั้นเนี่ย ผลตอบแทนนะมันต้องมากกว่าการขาดทุนอันนี้จริงไหมเนี่ยอันนี้คือจุดที่เข้าทางเรา ถ้าเกิดจุดไหนไม่เข้าทางอ่ะ เราไม่เทรด แม้ว่าเราเข้าแล้วมันจะถูกทางก็ตาม <laughs> นี่คือประเด็นที่หลายคนพลาด ไหมเราวางแผนว่าจุดเนี้ยเข้าปุ๊บมีโอกาส ได้เยอะถึงว่าถึงเสียไปเราก็มีโอกาสกลับมาทำกำไรได้ต่อ แต่บางคนถูกตลาดชี้นำอย่างนี้ผมบอกไป เลยทำให้ขาดการทำตามแผน ไม่ได้เทรดในจุดที่เรามีแต้มต่อที่สำคัญ ไปเทรดในจุดที่ตลาดชี้นำไปในทางนั้นซึ่งผิด ผมอยากจะเรียกว่าปอลอไว้เลยนะ ในการเทรดเนี่ยหรือลงทุนเนี่ย คุณจำไว้เลยว่า ในจังหวะไหนที่ คนเนี่ย สนใจอันนั้นจังหวะนั้นอ่ะคุณต้องกลัวหรือถ้าเกิดคุณมีออเดอร์เนี่ยคุณควรจะขายทำกำไรได้แล้ว นะฮะนี่คือข้อแรกนะการเทรดในจุดที่มีแต้มต่อสำคัญมากครับข้อสองครับ ผิดไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะคุณ Larry Hite กล่าวไว้ดีมากเลยนะฮะ เขากล่าวไว้ว่าการผิดการขาดทุนเป็นเรื่องปกติในตลาดเออ เห็นไหม เป็นเรื่องปกติที่ว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นเลยคุณจะต้องชนะตลอดทุกครั้งคุณเทรดสิบครั้งเฮ้ยถ้าเกิดคุณแพ้ไปประมาณไม่กี่ครั้งเนี่ย เฮ้ยคุณเป็นเทรดเดอร์ที่ไม่ดีเทรดเดอร์ที่ล้มเหลวไม่ใช่ การผิดมันเป็นเรื่องปกติ แต่การที่คุณผิด และคุณมีแผนที่จะกลับมานั่นแหละอันนั้นคือสิ่งที่แบบสุดยอดแล้ว นะเพราะเราอย่างที่บอกไปว่าเราไม่มีทางบังคับให้ออเดอร์เราเนี่ย มันชนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตลาดไม่มีทาง เห็นไหม เดี๋ยวผมขอสรุปตรงนี้นิดนึงนะให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ เอ่อเขากล่าวต่อฮะว่าที่สำคัญคือทุกครั้งที่ผิดพลาดนั้นเนี่ย เราสามารถเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นได้เห็นไหม เนี่ยตรงนี้แหละคือสำคัญเรียนรู้ปุ๊บสามารถกลับมาได้ไม่ใช่เรียนรู้ปุ๊บ ไม่ใช่แบบว่าผิดปุ๊บ เฮ้ยแล้วก็แบบโทษตัวเอง ไปทุบตีตัวเองว่าว่าเราไม่สามารถเอ่อเทรดทำกำไรแน่เลยเราต้องล้มเหลวนั่นไม่ใช่นะการผิดมันเป็นเรื่องปกติผมก็มีผิดบ่อยๆวางแผนไปเฮ้ยมันก็มีผิดแต่เลยเรามีแผนต่อไปให้เราได้เทรดต่อโดยที่ทุนเรายังเหลือให้เทรด นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะผมขอสรุปประเด็นนิดหนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไปตามแผนฮะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะฮะ วิธีแก้คือแก้โดยจำกัดการขาดทุน โอเคป่ะไม่ใช่ว่าคุณรู้ว่าคุณผิดแผนแล้วคุณก็ปล่อยอยู่นั่นแหละให้ผิดอยู่งั้นจนคุณไม่เหลือเงินกลับไปเทรดต่อไม่ใช่ คุณมีแผน คุณผิดแผนแล้วก็คุณมีแผนที่จะตัดขาดทุน แล้วก็สามารถกลับมาทำกำไรได้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในการเทรดนะครับผม ข้อสามครับ รักษาการเทรดที่ดีกู๊ดเทรดฮะ คุณ Larry Hite ฮะได้กล่าวไว้ว่า สิ่งสำคัญนะในการเทรดคือมองผลลัพธ์ในระยะยาวนะฮะไม่ใช่แค่มองผลลัพธ์ในระยะสั้นนะครับ เช่นยังไงนะฮะผลลัพธ์ในระยะสั้นเช่นว่าคุณแค่รู้แค่ว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยขึ้น ก็ได้กำไรแต่ถ้าเกิดลงก็เสีย แล้วคุณไม่รู้แหละแล้วเสียแล้วยังไงต่อจะเสียแค่นั้นเหรอ ไม่มีว่าอีเสียเข้าใหม่แล้วได้กำไร ทบกับของเดิมขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เขาบอกว่าการเทรดที่เหมาะสมเลยนะคือเราจะต้องเทรดที่บน risk reward หนึ่งต่อสอง ขึ้นไปอันนี้มีโอกาสที่ดี ในการกลับมาชนะและทำกำไรได้ ไม่ใช่คุณรู้แค่ว่าตรงเนี้ยขึ้นก็กำไรก็ปิด ลงก็ขาดทุนแต่ไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่และไม่มีแผนว่าเฮ้ยแล้วยังไงต่อขาดทุนลอยๆอย่างนั้นเหรอทุนคุณก็จะลดไปเลยถ้าเกิดคุณคิดอย่างนี้นะผมขอสรุปนิดนึงนะฮะ อย่ามองว่าแค่เราจะทำกำไรระยะสั้นนะประมาณว่าถูกทางก็ได้กำไร แต่ผิดทางแค่ขาดทุนแต่ไม่รู้ว่าขาดทุนแล้วเฮ้ยแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อดีนี่คือประเด็นที่ต้องตอบนะฮะแล้วก็โฟกัสในระยะยาวด้วยนะว่าผิดทางเนี่ยมีโอกาสกลับมาทำกำไรได้ไหมนะไม่ใช่ผิดทางแล้วก็ผิดลอยๆหรือก็ผิดอยู่งั้นแหละ ไม่ขาดสักทีนะครับโอเคนะฮะในข้อนี้นะครับกู๊ดเทรดเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ข้อสี่ครับยึดมั่นในระบบเทรดนะครับผม คุณ Larry Hite เนี่ยเขาเล่าถึงตอนที่เขาบริหารกองทุนมิ้นท์นะ ที่เขาใช้กลยุทธ์การเทรดแบบ trend following ก็คือเทรดตามเทรนเนาะ นะฮะ เอ่อสิ่งสำคัญที่เขาทำให้ระบบเนี้ยมันสามารถทำกำไรได้สม่ำเสมอเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าระบบเนี้ยมันแม่นตลอดเข้าปุ๊บยิงปุ๊บกำไรกำไรตลอดเลยไม่ใช่ครับ เขาบอกว่าตรงนี้มันคือสิ่งสำคัญมาก เออเขาบอกว่า สิ่งสำคัญผมคือผมยึดมั่นในระบบเทรดไม่นอกแผนนะฮะและทำให้ผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ย มันออกมาดีและก็เสถียร ออกมาเสถียร ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยออกมาครั้งเดียวแล้วรวยเลยเยอะๆเลยไม่ใช่แต่ว่าได้แบบต่อเนื่องไม่มากแต่ต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆเห็นปะ อยู่ได้ทุกตลาด นะผมขอสรุปนิดนึงนะ คุณต้องปฏิบัติตามแผนในการเทรด ผมมีแนวคิดที่จะเสริมไหมครับว่าการที่คุณเนี่ยปฏิบัติตามแผนการเทรด แม้ว่าคุณ อาจจะมีผิดแผนบ้าง คุณก็แค่ปรับแค่แผนแต่เมื่อไหร่นะที่คุณไม่ปฏิบัติตามแผนในการเทรด เวลาคุณผิดขึ้นมาคุณจะงงแล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยผิดที่แผนหรือว่า mindset เราไม่ดีมันจะปรับไม่ถูกเฮ้ยอย่างน้อยอย่างน้อย เราปฏิบัติตามระบบอย่างเคร่งครัด เฮ้ยถ้าเกิดผิดก็แก้ที่แผนแต่ mindset เราดีแล้วเห็นไหมเออเนี่ยแหละนี่คือสาเหตุเลยที่ต้องปฏิบัติตามแผนให้อย่างเคร่งครัดเนาะ นะครับ แล้วก็อันนี้หลายคนชอบเป็นนะอย่าเปลี่ยนระบบเทรดบ่อย สำคัญเลยนะฮะ อย่างที่ผมเกริ่นไปทั้งหมดที่พูดมามันไม่มีระบบไหนที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าผู้ใช้เนี่ยเข้าใจระบบนั้นมากแค่ไหน ไม่จำเป็นหรอกที่ว่าเฮ้ยระบบเนี้ยเข้าก็แบบว่าผิดทางอีกแล้ว คุณก็เปลี่ยนไปเรื่อยแต่คุณยังไม่ได้วิเคราะห์เลยมันผิดทางเพราะว่าอะไรมันเกิดจากอะไรบางทีนะ ถ้าเกิดคุณใช้ระบบนี้ไปแล้วคุณอาจจะพัฒนาต่อยอดจุดอ่อนของมัน ให้มาเป็นจุดแข็งในการเทรดของคุณเห็นไหมคุณจะได้ระบบเทรดของตัวเองคุณไม่ต้องไปง้อใครที่ไหนเลยเห็นไหมคุณแค่ใช้มันในคล่องแล้วเข้าใจระบบที่คุณใช้อย่างดี โอเคถ้าเกิดมันปรับแล้วไม่ดีก็ว่ากันอีกเรื่องนึง โอเคไหมแต่ว่าการเทรดครั้งเดียวเนี่ยมันวัดผลระบบไม่ได้หรอกฮะ นี่คือเรื่องจริงครับผม ข้อห้าฮะ บริหารความเสี่ยงคือหัวใจสำคัญเลยนะฮะ คุณ Larry Hite นะกล่าวไว้ว่าการเทรด following เนี่ย trend following เนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่สิ่งที่เขาพยายามจะทำเนี่ยคือพัฒนาระบบเทรดที่แข็งแกร่ง ทนทานและอยู่รอดในตลาดในระยะยาวได้เออเห็นไหม เนี่ยมันมันจะคล้องกันมาเรื่อยๆเลยนะว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีแต่แค่ระบบที่ยืดหยุ่นในทุกสภาพตลาดไม่ว่าจะย่ำแย่หรืออะไรแค่ไหนแต่ว่าก็ยังสามารถกลับมาทำกำไรได้ นี่คือสิ่งสำคัญที่เขาพยายามจะสื่อแล้วว่า เฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คุณแค่สามารถยืดหยุ่นการเทรด ให้คุณเทรดได้ทุกสภาวะตลาด สำคัญคือว่าเงินทุนคุณยังอยู่ยังพอให้กลับมาเทรดต่อแค่นั้นเองนะครับผม อ่านะผมขอสรุปตรงนี้นิดนึงนะครับ ไม่มีระบบเทรดไหนที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันมีแต่ระบบที่ยืดหยุ่นเท่านั้นที่จะอยู่ได้ยาวๆในตลาด นะฮะ ทุกครั้งที่คุณเข้าออเดอร์นะคุณจะต้องรู้เปอร์เซ็นต์การขาดทุน โอเคป่ะ นะถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะเข้าแล้วแต่คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะขาดทุนเท่าไหร่หรือว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตอันนั้นเนี่ยคุณยังต้องเพิ่มเติมในเรื่องการบริหารความเสี่ยงให้มากๆนะครับผมโอเคไหมฮะห้าข้อนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมว่า เฮ้ยผมว่าเพิ่มเติมประสบการณ์ตรงนี้ที่ผมเคยได้ลองเทรดควบคู่กับแบบอย่างที่ผมหยิบมาคือคุณ Larry Hite เนาะ เห็นไหม มันเอาไปใช้ทุกระบบเทรดไม่ว่าคุณจะเป็นระบบเทรดแบบไหนแต่ขอให้ยึดหลักเนี่ยเทคนิคเนี่ยห้าข้อคุณสามารถเอาไป adapt ใช้ได้กับทุกระบบไม่ว่าคุณจะเทรดสั้นเทรดกลางเทรดยาวคุณก็ใช้ได้หมด โอเคไหมครับประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม The Forex Man เลยนะครับและถ้าเกิดอยากให้คอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะฮะส่งตรงถึงหน้าฟีดของคุณแบบรวดเร็ว กดกระดิ่งเลยครับแล้วเราจะไม่พลาดกันทุกการสื่อสารของผมครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ